ฉันน่ะ สวัสดีค่ะฉันน่ะขอขอบคุณอำเภอสังขบุรีทั้งปลัดและนายอำเภอ ท่านอนุมัติให้ว่างั้นเนาะ โลกทั้งหลายได้สัญชาติไทยแล้ว ฉันน่ะขอขอบคุณปลัด นายอำเภอและอำเภอ สังขบุรีฉันขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณมากๆขอบุญคุ้มครองนะคะ
ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยแล้วมีอีกช็อตหนึ่งอาจารย์มานะ วันที่มากับเราเห็นใจท่านเหลือเกิน ยามเช้าข้าวไม่ได้ตกท้องใน ตก ไม่เตียวไม่ได้ตกในท้องกระเพาะท่านเลย ยามเที่ยงท่านก็ยุ่งอยู่กับเรื่องนี้ไปประชุมศาลากลางหรืออะไรไม่รู้นั่นแหละข้าวก็ไม่ได้ตกท้องเลย
สบายใจแน่นแน่นหน้าอกไปแล้ว
แล้ ว ว่าจะได้กินข้าวอ่ะกว่าจะถึงสถานที่ที่นอนบ้านพักนอน2 ทุ่มนอนอ่ะถึงจะได้อาจารย์มานะจะได้กินข้าวพวกเราอ่ะ ได้มีข้าวเหนียวมาคนละนิดคนละหน่อยพอได้รองท้องมาอาจารย์มานะอะไรไม่ได้ตกท้องเลยฉันน่ะเห็นใจอาจารย์มานะมากๆเลยขอบพระคุณอาจารย์มานะมากเลยค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการครับขอบคุณทุกท่านครับ
จ้า จ้า
ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยฮะ
สู้เพื่อเรา
มา